นิดนึง หักขวาหักขวา มาเลย เอก เอก ตรงมาเลย ขวา ขวาเจ๊ขวาเจ๊ นั่นมันซ้ายเจ๊หมุนไปทางขวาเออพอมา
กลายเป็นอีกคลิปที่ทำชาวเน็ตลุ้นตามๆกันเลยแหละค่ะ เมื่อได้เห็นรถกระบะคันหนึ่งกำลังถอยเข้าจอดในซอง ซึ่งเป็นซองแคบๆขนาดเท่ากับตัวรถพอดีนะคะ คนขับว่าสุดแล้ว แต่ว่าคนโบกสุดไม่แพ้กันเลยเลยค่ะ ซึ่งเกิดเป็นภาพตื่นเต้นนี้ขึ้น จะระทึกแล้วก็ลุ้นขนาดไหน ไปดูกันค่ะ
เอก เอกหักซ้ายนิดนึง มา มา ขวานิดนึง ขวาขวา ขวา ขวาเจ๊ขวาเจ๊ หักขวาคืนไปหน่อยนึง มาเลย เลยคืนมาซ้ายหน่อย
คลิปสุดตื่นเต้นนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้โซเชียลที่ชื่อจอยณัฐมน โดยผู้โพสต์อธิบายคลิปว่า คนขับว่าโคตรเก่งแล้ว คนโบกต้องโคตรเก่งด้วย ผลจากเขาไม่ให้เข้าหน้าร้าน ทำงานให้เหงื่อไหลดีกว่าพูดพูดไป ทำอะไรไม่เป็น เราผ่านได้ใจต้องนิ่ง คนโบกคนขับต้องทำงานร่วมกัน ให้รู้ใจกันคนหน้างานเท่านั้นถึงจะรู้ว่าอะไรยากอะไรง่ายโดยในคลิปจะเห็นว่ารถกระบะตู้ทึบขนส่งสินค้าคันหนึ่งกำลังพยายามขับเข้าซองแคบๆ โดยมีคนโบกท้ายบอกอยู่เป็นระยะ แม้จะทุลักทุเลแต่ก็สามารถเข้าซองได้ในที่สุด สร้างความดีใจให้กับทั้งคู่เป็นอย่างมาก และที่ทำให้ชาวเน็ตประทับใจมากขึ้น คือทั้งสองคนเป็นผู้หญิง
มา อีก สายเจ๊สายเจ๊ เออมาสายมาหน่อยๆมา อีก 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 อีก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 ยาวไปเลยพ้นแล้ว อีกอีก อีก อีก อีกพอ สุดยอดว่ะ ไปได้ยันต่างประเทศแล้วขับเครื่องบินก็ได้แล้วแบบเนี้ยออกซ้ายออกซ้าย สุดยอดว่ะ เฮ้ยเจ๊ออกทางข้างซ้าย ขณะนี้ขับเครื่องบินได้แล้วมั้ง ออกได้เปล่า คุณสุดยอดมาก
ออกไม่ได้ โอ้ย
เข้าได้ออกไม่ได้ต้องทุบกำแพงออกอะ สุดยอด เป็นไงบ้างคะ
คลิปนี้ทำชาวเน็ตชื่นชมเป็นอย่างมากบางส่วนบอกว่าถอยหลังในที่แคบแล้วนะทีมเวิร์กดีมากๆสุดยอดทั้งคนบอกและคนขับรับผมเป็นศิษย์ด้วยชอบความที่ชื่นชมคนขับตอนท้ายคลิปลุ้นจนจะกลั้นหายใจหรืออีกความเห็นที่บอกว่าเก่งมากครับผมขับรถส่งของทุกวันยังยอมใจเธอเลยครับ
อีกหักซ้ายนิดนึง มา ขวานิดนึง ขวาขวา ขวา ขวาเจ๊ขวาเจ๊ หักขวาคืนไปหน่อยนึง มาเลย เลยคืนมาซ้ายหน่อย อีกพอ สุดยอดว่ะ ไปได้ยันต่างประเทศแล้วขับเครื่องบินก็ได้แล้วแบบเนี้ยออกซ้ายออกซ้าย สุดยอดว่ะ เฮ้ยเจ๊ออกทางข้างซ้าย ขณะนี้ขับเครื่องบินได้แล้วมั้ง ออกได้เปล่า เข้าได้ออกไม่ได้ต้องทุบกำแพงออกอะ สุดยอด เป็นไงบ้างคะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store